สวัสดีค่ะพี่โน้ตพี่ภูมิสวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับคุณหมอสุนีไมตรีสถิตนะคะ เชิญสอบถามคุณหมอเลยค่ะ
คือช่วงที่หนูท้องสามเดือนแรกค่ะหนูหนูพอจะมีอารมณ์ทางเพศอยู่บ้างอะค่ะแต่พอหลังสี่เดือนไปแล้วหนูไม่มีเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วบางทีแฟนต้องการอย่างนี้ค่ะหนูตื่นเช้ามาหนูจะแกล้งหลับนอนนิ่งๆไม่ให้เขารู้ว่าหนูตื่น
อืม
อืม
แล้วเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
จนบางทีหนูต้องบอกเขาว่าให้เขาไปไปเที่ยวเถอะแต่อย่าอย่าให้หนูรู้นะแล้วก็อย่าบอกหนูเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูผิด
อืมใจกว้าง
อืม
ปกติหรือเปล่าคะ
เนาะ ค่ะ
อืม
ถามว่าผิดปกติไหม อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นห่วงลูกใช่ไหมคะ กลัวว่าลูกจะได้รับการกระทบกระเทือนหรือเปล่า
อืม
เวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์ขณะตั้งครรภ์เป็นอย่างนั้นไหมคะคุณหน่อย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สัญชาตญาณความเป็นแม่เราเป็นห่วงลูก ตรงนี้มันก็เป็นความรู้สึกแล้วทำให้เราไม่มีอารมณ์
อืม
ค่ะ
ทางเพศ คุณหน่อยได้ไปตรวจใช่ไหมคะว่าเราไม่มีปัญหาเรื่องรกเกาะต่ำถูกไหมคะ มีไหมคะ
ค่ะ
ครรภ์ปกติดี
ไม่มีค่ะ
ครรภ์ปกติดีไม่ปวด
ปกติค่ะ
ค่ะ
สำหรับคุณผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์มีข้อบ่งห้ามในการมีเพศสัมพันธ์ดังนี้ หนึ่ง เคยมีประวัติการเจ็บท้องคลอดก่อนกำหนด สอง มีเลือดออกจากช่องคลอดโดยไม่ทราบสาเหตุ สาม มีรกขวางหรือค้ำอยู่เหนือคอมดลูก สี่ มีเนื้องอกมดลูก ห้า ถุงน้ำคร่ำแตก หก เคยแท้งบุตรโดยธรรมชาติมาก่อน และสุดท้ายมีสัญญาณอันตรายเตือนว่ามีโอกาสแท้งค่ะ
ถ้าเราบอกว่าเราไม่มีข้อบ่งห้ามในการมีเพศสัมพันธ์ เช่น ไม่มีปัญหาเรื่องปวดท้อง ไม่มีปัญหาเรื่องเลือดออก
อืม
ไม่มีปัญหาเรื่องโรคเกาะต่ำเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้
ได้ปกติ
ค่ะ
นะคะ
ไหนไหมครับที่ปลอดภัย
มีท่วงท่าที่ว่าเราอยู่ขอบขอบเตียง
อืม ค่ะ
โดยที่ให้ฝ่ายชายอยู่ในท่าคุกเข่า
ครับ
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติ
ปลอดภัย
อืม
ถ้าหากว่าเป็นท่าที่ปลอดภัยเนี่ยคุณหน่อยพร้อมไหมคะ
ไม่ไม่ได้เลยอะค่ะมันไม่มีไม่มี
หรือ
ไม่มีอารมณ์เลย
ความรู้สึกตรงนั้นเลยอะ
ไม่ ค่ะ
เป็นอย่างนี้ได้ไหมคุณหมอถ้าเกิดเราไม่มีอารมณ์เลยเราสามารถที่จะช่วยด้วยวิธีอย่างอื่นได้ไหมครับเพราะว่าบางคู่ก็อาจจะกลายเป็น
อืม
oral sex หรือเป็น
ค่ะ
วิธีการช่วยเหลือด้วยมือหรืออะไรอย่างเงี้ย
ด้านอื่นไป
ค่ะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ดีนะคะ ที่คุณภูมิแนะนำเนี่ยคุณหน่อยคิดว่าทำได้ไหมคะ
ค่ะ
คือหนูต่อต้านเลยอะค่ะหนูจะมีความรู้สึกเหมือนมันมันมีกลิ่นมัน
อืม เรารู้สึกว่าเราไม่
อีเลย
มันไม่ได้อะค่ะ
ชอบ ถ้าเราไม่ชอบเนี่ยมันก็เป็นการบาดเจ็บทางด้านอารมณ์นะคะว่าเรา
ครับ
ค่ะ
ก็คงไม่ควรจะต้องฝืนแหละ แต่ทีนี้เวลาที่เราให้เขาไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยเขาเคยได้ลองไปหรือยังคะ
หนูไม่ทราบอะค่ะไม่กล้าถามกลัวเขาบอกว่าไปแล้วแล้วรับไม่ได้ค่ะ
อืม อ๋อกรณีที่ว่าเราไม่อยากรับรู้จริงเนี่ยคุณหน่อยอาจจะต้องเปรยๆเขานิดนึงนะคะว่าการที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ภรรยาเนี่ยต้องให้เขาป้องกันด้วยอย่างเช่น
อืม
ค่ะ
การสวมถุงยางอนามัยที่ถูกต้อง
ครับ
อืม
และถูกวิธี เพราะไม่อย่างนั้นน่ะเขาอาจจะนำโรคมาหาเราได้
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสมัยนี้เขาอาจจะมีของเล่นสุภาพบุรุษตาม
อืม
อืม
พวกเซ็กซ์ทอยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะตามเว็บไซต์
เว็บไซต์ ใช่ครับ ก็สนุกสนุกเป็นอาจจะเป็นตุ๊กตาลมตุ๊กตายางอะไรก็ว่ากันไป
อืม
นะครับก็ลองดูเผื่อแบบว่ามามีตัวช่วยเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเอง
ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ